สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาฉิบอิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิชาชูช่วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจติรากันหาจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรานิตาพลเยี่ยมค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นักศึกษาฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสามเสน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอุปถัมภ์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเพลงและคำคล้องจองสำหรับการจัดการชั้นเรียนค่ะ คำคล้องจอง นี่คือบ้าน
นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูออกมา เจอผู้คนมากมาย เห็นคนไต่บันได มองเข้าไปข้างใน แง้มประตูออกไป เห็นเขาสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี
เพลง คุณแมรี่แม็ก คุณ
แมรี่แม็ก แม็ก แม็กสวมใส่กระโปรงโปงโปง
ที่มี
กระดุมดุมดุม
สีแดงและ
ดำดำดำ
ไปขอคุณ
แม่ แม่ แม่50 สตังค์ตังตังเพื่อไปดูดูดูช่างเต้นละบัมบัมบัม
โดดสูง
สูงสูงขึ้นไปบนฟ้าฟ้าฟ้า
แล้วไม่กลับ
มามามาถึงเดือนสิงหาหาหา
คำคล้องจอง จิวกับแจ็ค มือ
ของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นจิวกับแจ็ค วันหนึ่ง แจ็คน่ารัก เดินไปตักน้ำบนภูเขา
จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำ
กับแจ็ค
โอ้ยแจ็คตก
ลงมา
ลอง
บอกว่าศีรษะแจ็คแตก
จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลย
แตก
ตกลงมาดังปัง เพลง โปเลโปลา โป
เลโปเลโปลา โปลาโปเลโปลา
เด็กน้อยยื่นสอง
แขนมา
มือซ้ายขวาเป็นคลื่น
ทะเล
ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬ
นับ1 2 3
ไข่ว่ายตามปลาวาฬจับ
ตัว
เพลงจับไวไว จับ
หัวจับหูหัวไหล่จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขนจับขาแล้วก็จะจับสะดือดื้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 อ จับหัวจับหูหัวไหล่จับไวไวจับจมูกตาตาจับแขนจับขาแล้วก็มาจับสะดือดื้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 อ
เพลงไม่ใช่ลูกลิง
เอามือวางไว้ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างใช้ไล่ใช้ไล่จริงๆเอามือวางไว้ที่อกช่างตลกตลกจริงๆเอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ
เพลงกบกระโดด กบหนึ่งตัว
หนึ่งหนึ่งอยู่บนใบบัวมีกบหนึ่งตัวกระโดดเข้ามาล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 านับไปนับมาได้กบสองตัว กบสองตัวหนึ่งอยู่บนใบบัวมีกบอีกตัวกระโดดเข้ามาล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 านับไปนับมาได้กบสามตัว กบสามตัววิ่งเล่นอยู่บนใบบัวมีกบอีกตัวกระโดดเข้ามาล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 านับไปนับมาได้กบสี่ตัว กบสี่ตัวนั่งเล่นอยู่บนใบบัวมีกบอีกตัวกระโดดเข้ามาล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 านับไปนับมาได้กบห้าตัว
คำคล้องจองฝนตกพรำพำ ฝนตก
พรำพรำแม่ดำกลางล่มแกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบล่มให้ที่
เพลงผลไม้ไทย ดู
สิผลไม้ไทยมีลำไยและส้มโอ มะละกอและแตงโมผลโตโตมีมากมายมีไว้ขายและรับประทานมีไว้ขายและรับประทาน
เพลงฟ้าลั่น
แน่ฟังฟ้าลั่นแน่ฟังฟ้าลั่นได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงฝนตกดังเปาะแปะเสียงฝนตกดังเปาะแปะ เราเปียกปอนเราเปียกปอน
เพลงกำกำแบแบ
กำกำกำ แบแบแบ ตอกตอกตอก ตอกตอกตอก
กาลครั้งหนึ่งนาน
มากาล
เวลาที่เนิ่นนาน บอกเล่าเป็นนิทานขับขานให้ฟังก่อนนอน เรื่องราชสีห์กับนายพรานเรื่องทหารแม่มดมังกร เก็บดวงดาวมาใส่ใต้หมอน คืนนี้ให้นอนฝันดี
ค่ะ และสำหรับเพลงที่พวกเราได้ร้องไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเพลงที่ผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ สามารถนำไปร้องให้เด็กๆฟังค่ะ หรือคุณครูจะสามารถนำไปใช้ในกิจกรรมการเคลื่อนไหวจังหวะ หรือสามารถร้องเป็นเพลงเก็บเด็กได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ